คลิปนี้ก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้ออกบนให้โดนนะครับ เครื่องนี้ก็ปรับน้ำหนักได้ถึง เกือบ80 โลเลย โอเคนะ แล้วส่วนมากเนี่ยเวลาคนมาเล่นน่ะเล่นผิดนะครับ แล้วก็เล่นกล้ามอกไม่โดน เห็นชัดไหมเนี่ยเห็นชัดอยู่ มาถึงก็มาจับอย่างนี้เลย
โหแม่งแช่งด้วยว่ะ
ปึ๊บ
แม่งบอกให้ไปนั่งรอ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสด้วย ปึ๊บไปอย่างเงี้ย แล้วหลังเนี่ยไหล่มันห่อใช่ไหมมันจะไม่โดนอกบนนะครับ มันจะไปโดนบ่า โดนบ่าแล้วก็โดนหัวไหล่นะครับ อย่างนี้ทำให้บาดเจ็บได้นะครับผมสิ่งที่ได้มาแขนโต หัวไหล่โตนะครับ แต่ไม่ได้กล้ามอกนะเอาวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ เล่นยังไง ล็อกสะบักด้านหลังนะครับ ล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็แอดอกไว้นะ แอดอกไว้ กดไหล่ลงนะครับ แล้วก็จะจับให้เท่ากันกับอกด้านบน ถ่ายคลิปอยู่ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใช้หลังและศอกดันนี้ ปวดเต็มๆ มีช่อง YouTube ไงลูก พยายามเค้นกล้ามเนื้อหน้าอกไว้ด้วยนะ แล้วก็ต้านไว้ คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับผม เพราะเปลืองความจำโทรศัพท์นะ โอเค เห็นหน้าอกบีบเข้าหากันไหมลูก โอเค 13 ครั้งครับ เล่นประมาณ 5 เซต ได้อกบนแน่นอนเพื่อนๆทุกคน กด subscribe ให้ด้วยนะครับ